ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อและกางเกงผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเพียงตัวละห้า Robux เท่านั้น หรือเสื้ออื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิป พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย สวัสดีทุกคนก็ได้นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับเหรียญตา challenge ใน EVENT ของ อาร์ บี Battle สาม นะครับ เป็นเหรียญตาหนึ่งในสิบสองนะก็สำหรับเหรียญตานี้เนี่ย จะเป็นเหรียญตาหนึ่งในสิบสองที่จะนำพาให้เราได้รับของฟรีที่เป็นปีกนะครับ ปีกใน EVENT อาร์ บี Battle นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเหรียญตาแรกนะครับ ใน EVENT ของ อาร์ บี Battle Season สาม สำหรับวิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมนะครับทำการมา map Piggy นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับทำการกดรูป อาร์ บี Battle Event ตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปเลยนะ เมื่อเรากดมาให้เรากดคำว่า Enter เลยนะครับ เพื่อเป็นการเริ่ม EVENT นะ สิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือทำการเล่น Event อาร์ บี Battle ใน map Piggy นะครับ ให้ผ่านเป็นคนแรกนะครับ ซึ่งในอ่าหนึ่ง EVENT เนี่ย เราจะเล่นกับผู้เล่นอีกสามคนนะครับ ซึ่งเราต้องแข่งกับพวกเขานะครับ คือถ้าเกิดแบบมีคนใดคนหนึ่งสามารถผ่านไปได้เนี่ย เกมจะจบแล้วก็เริ่มใหม่ทันทีเลยนะครับ เราต้องทำให้ได้เป็นคนแรกนะ ซึ่งในแต่ละตาเนี่ยจะมีผู้ได้เหรียญตาเพียงแค่ผู้เดียวนะครับ ซึ่งกว่าผมจะได้เนี่ยผมเล่นไปประมาณสี่ครั้งนะครับ ผมจะไม่เล่นความเร็วคลิปนะครับ ผมจะสอนวิธีการเล่นนะ อย่างแรกเนี่ยเราต้องทำการหาแบบเป็นเชือกนะครับ แล้วก็มาใส่ต่อตรงนี้นะ เชือกมันจะเป็นวงกลมนะครับ หาตามแมปนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันกับผมนะ คือมันจะสุ่มนะครับ อ่ะ เชือกตรงนี้ให้เราเก็บมา แล้วเราก็เอาไปใส่ส่วนที่มันแบบขาดหายนะครับ ตรงนี้กดไป กดตรงพื้นไปเลยนะครับ เราต้องใส่ทั้งหมดสามอันนะครับ เดี๋ยวผมหาเชือกอีกอันนึงก่อน คือถ้าเกิดเราโดนพิกกี้ตีนะครับ เราจะแค่สตันนะครับ เราจะไม่ตายนะ ก็เดี๋ยวผมหาที่ว่างอีกที่หนึ่งนะครับ ผมจะสอนวิธีการเล่นเนี่ย เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ มันจะสตันนะ ประมาณสิบวินะครับ ซึ่งก็นานอยู่โอเค อันนี้เชือกเส้นสุดท้ายนะครับ ให้เรากดใส่ไปเลยนะครับ ส่วน quest ต่อไปที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการเดินตามผมมาก่อนนะครับ ซึ่งการใส่เชือกของเราเมื่อกี้เนี่ย เราจะทำให้ เอ้ย มันจะทำให้มีตู้เซฟเปิดอยู่ตู้หนึ่งนะครับ ก็ให้ตามผมมาเลยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ ให้เราหยิบกุญแจเขียวขึ้นมาเลย แล้วก็ไปหาตู้ที่มันมีกุญแจเขียวนะครับ ที่แบบเป็นตู้เซฟ อ่า ที่หมุนสีเขียวนะครับ ซึ่งตู้เซฟที่หมุนสีเขียวเนี่ย มันจะสุ่มที่นะ อันนี้เมื่อเราเปิดแล้วก็เอาสายไฟออกมานะครับ แล้วก็เดินตามผมมาตรงนี้นะครับ ทำการใส่สายไฟตรงนี้นะครับ หนึ่งอันใส่ไปเลยนะ โอเค เราต้องหาอีกสองสายไฟนะครับ นั่นคือ quest ทั้งหมดนะครับ ต้องทำการขึ้นยาน quest ต่อไปเนี่ย เราต้องทำการดูจอมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่าสีฟ้าอยู่ช่องที่หนึ่ง เราก็ต้องนับสีฟ้าเป็นช่องที่หนึ่งนะครับ ส่วนอันต่อไปจอมิเตอร์ตรงนี้ สีแดงอยู่ช่องที่สี่ ก็คือสีแดงอยู่ช่องที่สี่ อันนี้สีเหลืองอยู่ช่องที่สอง คือสีเหลืองอยู่ช่องที่สองนะครับ ของท่านผู้ชมกับของผมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะ เมื่อกี้เป็นน้ำเงิน เหลือง ช่องที่สี่คือแดงใช่ไหม เราเหลือช่องที่สามนะครับ ช่องที่สามคือตรงนี้ สีแดงนะครับ คือของผมเนี่ยได้โค้ดเป็นน้ำเงินเหลืองแดงแดงนะ ของท่านผู้ชมอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะ ก็เดี๋ยวผมกดไปเลยนะครับ น้ำเงินเหลืองแดงแดง โอเคเมื่อตู้เปิดนะครับ ก็ให้เราเก็บกุญแจสีม่วงมาเลยนะ แล้วก็เดินไปที่ตู้เซฟที่มันมีที่หมุนสีม่วงนะครับ ก็สุ่มสถานที่เหมือนเดิมนะครับ เราจะไม่รู้นะว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ โอเค ต่อไปเราเอาสายไฟที่สองนะครับ ไปใส่ที่ที่เดิมนะครับ ที่มันเป็นยานอวกาศนะครับ โอเค แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะ ผมไม่เล่นความเร็วคลิปนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ต้องละเอียดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ไป แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราต้องทำการหาตัวเลขนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ โอเค อยู่ตรงนี้ตัวเลขแรกนะครับ มันเป็นเลขสามนะครับ เห็นไหมว่าเมื่อกี้นะครับ อ่า ถ้าจุดดำๆเนี่ยด้านล่างเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นจุดดำๆด้านล่างนะครับ มันจะมีแบบเรียงลำดับนะครับ มันจะมีจุด จุดแบบเป็นจุดด้านล่างเลขนะครับ ถ้าเกิดแบบจุดดำๆอยู่ตรงไหนก็คือตำแหน่งเลขนะครับ เมื่อกี้ของผมเป็นเลขสามอยู่ช่องที่สาม ส่วนเลขสองอยู่ช่องที่สี่ เลขแปดอยู่ช่องที่สองนะครับ คือแปดสามสอง ผมขาดตัวเลขเดียวนะครับ คือช่องที่หนึ่งนะ ก็เดินตามผมมานะครับ โอเค โดนสตันอีกแล้ว โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมเดินไปก่อน เอ้า โดนอีกแล้ว โอ้โห เมื่อกี้เท่าไหร่นะ แปดสามสอง อันนี้ไม่งงกันนะครับ ไม่งงกันใช่ไหม คือแบบด้านล่างตัวเลขเนี่ยมันจะเป็นสี่ช่องจุดเล็กๆนะครับ ถ้าช่อง อ่า ถ้าเป็นแบบจุดดำๆอยู่ตรงช่องไหนนะครับ มันจะเรียงตามลำดับนะ อยู่ช่องที่หนึ่งก็นับเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้หกตัวที่หนึ่งนะก็คือหกแปดสามสอง เรียบร้อยนะครับ เซฟเปิดละ ก็ถ้างงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค แล้วก็เดินไปหาตู้เซฟที่มันมีวาล์วเป็นสีน้ำเงิน อันนี้มันสุ่มสถานที่นะครับ ของท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกับผมก็ได้นะ มันอาจจะเปลี่ยนตู้เซฟก็ได้ โอเค ของผมอยู่ตรงนี้ ทำการเก็บสายไฟอันที่สามมาเลย แล้วก็ใส่ไป ก็จะมี cutscene ยานอวกาศนะครับ ขึ้นไปนะ เราก็ต้องไปทำ quest ที่อวกาศอีกรอบนะครับ คือเราต้องแข่งกับคนอื่นด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่ยากนะครับ ตอนที่เราอยู่บนบกนะครับ เราก็ต้องมี quest สาม quest ที่เราต้องทำนะครับ ส่วนบนอวกาศนะครับ ก็ต้องมีสาม quest เหมือนกันนะครับ ที่เราต้องทำนะ quest แรกเนี่ยทำการหาไขควงก่อนนะครับ ก็เนี่ยผมเจอไขควงบนโต๊ะละ แล้วก็ทำการเดินตามผมมานะครับ ไปเอ่อไปหาสามสถานที่นะครับ ที่มันสามารถหมุนไขควงได้นะ อันนี้เห็นไหมว่ามันจะเป็นสีแดงนะครับ เมื่อกี้นะครับเป็นสีแดง แล้วถ้าเกิดเรากดไป ถ้าเรากดตรงช่องนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะกลายเป็นสีเขียวแบบของผมนะครับ ก็ ให้เราหาอีกสองสถานที่นะครับ ก็คือตามผมมาทุกที่เลยนะ เดี๋ยวผมหาก่อน ตรงนี้อีกนะครับ หมุนไปสองรอบ เรียบร้อยขึ้นสีเขียวละ โอเค ตอนนี้ผมนำโด่งคนอื่นแล้วนะครับ โอเคที่ที่สาม เรียบร้อย ต่อไปนะครับทำการหาแบตเตอรี่ทั้งหมดสองอันนะครับ แล้วก็ไปใส่อีกสองสถานที่นะ ก็ให้ตามผมมาเลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ อันนี้เราพยายามแบบ อ่าผมแนะนำนะให้ท่านผู้ชมนะครับ พยายามศึกษาก่อนนะครับ ว่าแบบเล่นยังไงถึงมันจะไวนะครับ แล้วก็เล่นให้คล่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะแบบมาทำให้จนจบนะครับ อ่าผมก็ทำอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยแบบเล่นแค่สี่รอบผมก็ผ่านแล้วนะครับ ส่วนรอบอื่นๆเนี่ยผมก็เรียนรู้มานะโอเค quest ที่สองจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมหนีพิกกี้ก่อน โอเค ใส่ละ แล้วก็โดน stun อีกแล้วนะครับ ส่วน quest ต่อไปนะครับ เราต้องทำการหาเลขตาม map นะครับ เอ้ย ไม่ใช่เลข มันเป็นสัญลักษณ์นะครับ ซึ่งมันก็จะบอกตำแหน่งเลขเหมือนเดิมนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวเลขทับมาเลย ก็สถานที่แรกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมเห็นเลขสี่ใช่ไหมครับ แล้วมันจะเป็นวงกลมสีขาวด้านหลัง ก็คือตำแหน่งที่สี่ของโค้ดเนี่ย จะเป็นวงกลมอีกสามตำแหน่งด้านหน้านะครับ เรายังไม่รู้นะครับว่าคืออะไร ก็คือตามผมมาก่อนเลยนะครับ ว่ามีสถานที่ไหนบ้างนะครับ โอเค อันนี้ตรงห้องตรงกลางนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ อยู่ตรงชั้นนี้นะ เลขสามแล้วก็เป็นวงกลมนะครับ ก็คือวงกลมวงกลม ส่วนโค้ดอีกสองด้านหน้าที่เหลือนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าคืออะไร ก็เดี๋ยวเราไปหาโค้ดที่สองกันต่อเลยนะครับโอเค เดินตามผมมาเลยนะครับ มาที่ เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมหาก่อน มันค่อนข้างหายากนะครับ แบบอีเวนต์อาร์บีโทมันจะค่อนข้างยากนะ แต่ว่าแลกมากับของฟรีที่สวยมากๆเลยนะ อ่า โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ ผมจำได้ละอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เลขสองนะครับ แล้วก็เป็นดอกจันอยู่ด้านหลังนะครับ ก็คือดอกจันวงกลมวงกลม ส่วนเลขด้านหน้านะครับ เราไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้ผมแนะนำนะครับ ผมยังหาโค้ดที่หนึ่งยังไม่เจอเลยนะ แบบหาโคตรนานเลยอะ ผมแนะนำนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ตามผมมานะครับ ไปที่ห้องใส่โค้ดเลยนะ แล้วก็ทำการเดาโค้ดแรกนะครับ มั่วๆเลย คือโค้ดเนี่ยจะมีสัญลักษณ์เท่ากับดอกจัน วงกลม แล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับ คือผมจะเดาโค้ดแรกนะครับ ซึ่งผมทำแล้วผมก็ได้ด้วยนะ เดาแล้วมันก็ผ่านเลยนะครับ ของผมจะเป็น เอ้ย ผมพูดผิดนะครับ ของผมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม แล้วก็แบบเป็นวง เอ้ย ของผมจะเป็นสี่เหลี่ยมวงกลมวงกลมนะครับ ส่วนโค้ดแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าคืออะไร ผมทำการเดานะครับ แล้วผมก็ผ่านมาได้นะ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับทำการทำอย่างนั้นนะครับ มันจะได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ หรือถ้าท่านผู้ชมนะครับรู้สถานที่โค้ดแรกนะครับ ท่านผู้ชมก็รีบไปดูแล้วก็รีบกลับมาใส่โค้ดนะครับ เราต้องแข่งกับเวลาจริงๆนะ อันนี้กว่าผมจะได้ก็นานอยู่ ได้เวลาผมเดาโค้ดนะครับ กดไปเลยนะ อันนี้ผมเดาโค้ดแรกไปแล้ว แล้วก็โค้ดที่สอง โค้ดที่สาม เดี๋ยวผมลองกดดู เห็นไหม ได้แล้วครับ ก็ Thaighost วี ไอ พี has escaped คือ ตอนนี้ผมได้ Badge เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไง มันก็ไม่ค่อยยากนะครับ แต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยผมเดานะครับ ผมเลยผ่านมาได้นะครับ เราต้องแข่งกับคนอื่น อันนั้นคือความยากนะครับ คือต้องแข่งกับเวลาแล้วก็แข่งกับคนอื่นด้วย ถ้าคนอื่นได้เนี่ย คือเราต้องเริ่มทำใหม่เลยนะครับ ก็สำหรับ Badge แรกเนี่ย เป็นหนึ่งในสอง Badge ที่จะพาไปรับของฟรีที่เป็นปีกนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพิ่มนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อ และกางเกงคริสต์มาสใหม่ผมด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ